เลขาได้ได้กำหนดร่างกำหนดการมาออกมานะครับ ก็ในลำดับแรกเนี่ยจะเป็นก่อนวัน วันงานกำหนดจัดงาน
พระพุทธบาทแล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยแล้วก็เทศบาลเมืองพระพุทธ
ในวันวันบวงสรวงเนี่ยเรากำหนดเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งในวันนี้เทศบาลเมืองพระพุทธบาท การบวงสรวงแทนเทศบาลเมืองพระพุทธบาทนะครับ เจ้าที่เปิดบวงสรวงนะครับในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมจุดสาม
เวลาไปเลย
ครับก็
ไม่ไม่ต้องใส่เวลา
ไม่ต้องใส่แปดสี่ห้า
ไม่ต้องใส่ ให้ให้เวลามันรันไปในตัวเลย
ว่าให้พื้นที่เราเท่าไหร่แล้วก็แต่ละหน่วยงานเนี่ยให้เขาประสาน อย่างละกี่บูธอย่างละกี่กลุ่มค่ะคุณค่ะ
อบจ
แล้วอบจก็จะได้ทำด้วยกันเหมือนกัน อ๋อ
แล้วแล้วแต่อบจ
หมายว่า
คือ ให้แสดงได้แต่ว่าส่วนตัวดิฉันมองว่าถ้าถ้า
คือตอนนี้ ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยไม่ไม่ผู้เข้าร่วม ลำอะครับใช่คือไปอยู่ที่รถออกกันไหน
จะปิดการจราจรนะครับช่วง สิบห้า สามสิบ
หลวงพ่อนั้นมาไหมหลวงพ่อนี้มาไหม แจ้งในที่ประชุมว่า ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายใน ใกล้ๆกับรอยบาทราชวรมหาวิหารพศสองหนึ่งหกเจ็ด ก็นับจากสองหนึ่งหกเจ็ดถึงปัจจุบันนี้สองห้าหกเจ็ด สี่ร้อยปีพอดี ก็เห็นเป็น